เออไอเกอร์ อาเกอร์ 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 น้องก้อนแม่สิ ทำไมนี่ฉันได้อะไรเราที่ฉันได้ไม่ได้ให้ลูกไว้ มาแล้วลูกจ๋าจุกคนมาให้หนูอยากตายคนมาให้หนูจะใส่โกโก้มาคิดซื้อไม่ได้ เขาสอนนมกอกเขาสอนนมเย่เขาก็มาให้ไม่โคเฮโอไปเอาตันตัดที่ไหนนั่นดาวเนออักมันคงสนใจคือพอได้ไม่ได้เราจะมันเดินมาสู้แต่ว่าพอไปสู้มาแล้วใส่เลยนะนะนะชอบไปเอาตันตัดที่ไหนไม่เรียกลูกจ้าทุกคนมาให้หนูอย่าตายคนมาที่หนูอย่าใส่โกโก้มาที่ซื้อไม่ได้ มาแล้วลูกจ้าทุกคนมาที่หนูอย่าตายกันมาที่หนูอย่าใส่โกโก้มาที่ซื้อไม่ได้ เอาเราโกมาเอาโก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 มา ฮอฮีโฮไอเดกันนะกันที่ไหน คือพอไปได้ไม่ได้ว่า แต่ว่าพอไปสู้แล้วนะ ใส่เลยนะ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 พออยู่ที่ไหนเอาแล้วลูกตาจึกกันมาให้หนูอย่าตายกันมาให้หนูอย่าใส่โกโก้มาที่ซื้อไม่ได้ เอาแล้วลูกตาจึกกันมาให้หนูอย่าตายกันมาให้หนูอย่าใส่โกโก้มาที่ซื้อไม่ได้ พอพอโกมาโกโกมาโกโกมาชุกโกโกมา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 ชุกโกโกมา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 ชุกโกโกมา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 ชุกโกโกมา